ใครที่แบบมีผู้สูงอายุอยู่ที่บ้าน
ต้องระวัง
ต้องระวังนะคะ
ดูเรื่องการกินดี
ใช่แล้วก็ต้องดูแลสุขภาพท่านดีๆเนาะอย่างบ้านโค้ชทรายโค้ชทรายจะให้คุณแม่ทานอะไร
ๆค่ะ นั่นอันเนี้ยมันเป็นมาจาก herb เนาะมันไม่ใช่ยาเป็นวิตามินเนี่ยบังคับเลยตั้งไว้แล้วก็เขียน
ค่ะ
สีไว้ให้เนาะมันจะมีกระปุกหนึ่งของเขาเขียนสีไว้เลยว่าเขากินตัวนี้ไม่เขาจำไม่ได้
ค่ะ เขาจำไม่ได้
เขาจำไม่ได้หรอกอะไรคืออะไรแล้ว
อ่า ค่ะ
ตาก็ไม่ดีแล้วเนาะสูงอายุก็จะทำสัญลักษณ์อัพเมจิกมาขีดให้ที่ฝากับข้างๆว่าอันเนี้ยเขาที่เขาต้องกินก็คือวิตามินรวมเนาะ
ค่ะ อ่า ค่ะ
เสริมแล้วก็แคลเซียมเพราะเขาชอบกินอะไรเป็นเม็ดๆตัวหลักๆสองอันนี้ห้ามขาด
อืม อ่าเพราะว่าอะไรเพราะว่า ร่างกายคนเราอะต่อให้วัยยังไม่ต้องถึง85ก็ได้นะวัยอย่างเก๋อย่างเงี้ย
ใช่ ค่ะ
ก็กินวิตามินต่อวันไม่ถึงเพราะฉะนั้นเก๋ก็กินนะเนี่ยเก๋เริ่มกินตั้งแต่อายุ40เลยคิดดูตั้งแต่เริ่มรู้จักผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็ตัวแคลเซียมก็เหมือนกันอย่างที่บอกกระดูกเราอะพอเรามีลูกอะกระดูกมันเสื่อมไปเรื่อยๆนะกระดูกมันบาง
ใช่ อืม เสื่อมใช่มันจะบางลงเรื่อย
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องกินแคลเซียมเสริมอย่างตอนนี้มาก็มีอาการเหมือนปวดเข่าถูกไหม
ๆเข่า
ปวดเข่าเนี่ย
กระดูกบาง
เพราะฉะนั้นยิ่งต้องกินเลยนะคะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเข่ามันเสื่อมเข่าเสื่อมแล้วเดี๋ยวต้องไปผ่าตัด
ใช่ จริงๆไม่ต้องรอเลขสี่นะคุณสามารถกินได้ตั้งแต่20กว่าแล้ว
ใช่ฉะนั้นใครที่สนใจนะอยากจะทานวิตามินรวมนะคะแล้วก็ตัวแคลเซียมก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะ
อ่า